ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลังให้เราได้มีพลังให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย ก่อนนอนในสอนได้ดูละครเรื่องราวซับซ้อนที่แทรกคำสอนให้ทำด
และตอนนี้ยืนกันอยู่ที่จังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่ในงานสัมมนา อนาคตทีวีดาวเทียมปิดแมตช์แล้วฮะคุณผู้ชมครับและเทปแรกในช่วงเช้านี้นะครับ5 เกมแรก
ี มาจากร้าน สมาน
ของทางทุ่งสงก็จัดผู้กล้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะที่จะมาพิชิตโชคด้วยกันและจะเป็นใครกันบ้างเราไปรู้จักกับเขากันเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีเกมมาให้เล่นเดินอ้อมไปเลยครับทุกท่านครับผมประจำที่ฮะประจำที่ครับนี่นะฮะ นับ1 ถึง 3เปิดพร้อมกันและตกลงกันแล้วนะฮะเล่นเรียงจากนี้นะฮะจากซ้ายไปขวานะครับ1 2 3เปิด นี่แหละครับคุณผู้ชมไม่ต้องเฮ่ครับอันนี้เกมฮะไม่ใช่รางวัล อันนี้เกมครับผมเอาละฮะ เริ่มจากเหาะก่อนเลยนะฮะเหาะนะฮะ เงาะนะ เงาะกล้วยมะกรูดมะขามและบวยนะฮะแหมอันสุดท้ายเลยนะบวยจริงๆนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากเลือกเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คงจะเรียงลำดับตามนี้นะจ๊ะเดี๋ยวให้ผู้กล้าทั้ง5ท่านเนี่ยมายืนตรงนี้ครับเชิญด้านนี้ครับผม เดี๋ยวนะฮะ คงจะต้องมีการจัดระเบียบกันนิดหน่อย นับ1 2 3แล้วหมายตาไว้เลยนะเล็งไว้นะจ๊ะเล็งอันที่เลือกไว้นะฮะแล้วหยิบไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใจตรงกันหรือไม่และเดี๋ยวจะเปิดกล่องที่ไม่ได้เลือกก่อนนับ1 2ถ้า3แล้วหยิบเลยนะครับเดี๋ยวถ้า3แล้วหยิบเลยอันนี้ซ้อมก่อนซ้อมก่อนนี่คือความพร้อมเราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอโอเคนะครับ1 2 3ไปครับโอ้โหพี่คนแรกเลยนะฮะเบาหมดเบาหมด อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดครับพี่ครับอย่าเพิ่งเปิดครับอย่าเพิ่งเปิดครับอย่าเพิ่งเปิดครับเดี๋ยวของที่ได้เนี่ยจะเปิดตอนเล่นนะฮะจะเปิดตอนเล่นเท่านั้น คุณผู้ชมครับและเกมแรกของเรานั้นนี้นะฮะเป็นเงาะนะฮะและก็เกมฟิลเงาะยืนอยู่กับพี่สันติพี่สันติชอบกินเงาะไหมครับ
ชอบครับ
วันนี้เปรมเลยนะฮะเคยยิงหนังกระติกไหม
ครับผม เคยยิงครับ
แม่นไหม
แม่นครับ
โอ้โหวันนี้นะครับถ้าพี่แม่นพอนะฮะถ้าพี่แม่นพอนะฮะรางวัลในนี้เป็นของพี่ทันทีเลยจะเปิดก่อนเล่นหรือเล่นก่อนแล้วค่อยเปิด
เล่นก่อนครับ
เล่นก่อนแล้วค่อยเปิดนะไม่อยากกดดันนะเอาละครับคุณผู้ชมครับหน้าที่ของพี่สันติง่ายมากมีเวลาให้45วินาทีที่จะ ยิงเงาะออกไปให้โดนเป้านี้ติ๊ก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 ตุ้ม สามเป้านี้เอาให้หล่นให้หมดและอันนี้เป็นโฟมนะฮะเป็นโฟมถ้าโดนฐานแล้วกระเทือนหล่นหมดถือว่าฟาวเอาใหม่ ต้องโดนตัวเน้นๆเลยนะเน้นๆเลยนะ ยิงเงาะนะฮะเกมยิงเงาะแต่ทีนี้เนี่ยถ้ายิงทั้งลูกเนี่ยมันจะติดมันจะติดมันจะติดเอาเฉพาะเม็ด หน้าที่ของพี่คือผลิตกระสุนให้รวดเร็วที่สุดขอแบบเกลี้ยงๆเลยนะฮะ
ต้องขอตัวช่วยเลยครับ
ขอตัวช่วยไหมอ่ะเรียกตัวช่วยมา
ขอครับ
เรียกตัวช่วยมา
กี่คนครับ
คนเดียวพอ <laughs> คนเดียวพออันนี้เรียกมาลุมกินแล้วฮะ
มากินโนนะคุณกินโน
มีใครกินฮอกเก่งบ้างฮะ และเอาเม็ดนะฮะเอาเฉพาะเม็ดขอเม็ดเกลี้ยงๆเลยนะฮะนี่ตัวช่วยกินเงาะโอ้โห พี่อะไรครับ
บุญยงครับ
โอ้วันนี้พี่จะเป็นตัวกินเงาะนะครับผมพร้อมไหมฮะ พร้อมนะฮะหน้าที่ของพี่คือผลิตกระสุน เฉพาะเม็ดเอาเกลี้ยงๆเลยนะเน้นๆอย่าให้กระสุนแตกนะ ถ้ากระสุนแตกจะยิงลำบากโอเคนะครับพร้อมนะฮะคุณผู้ชมครับ45วินาทีและรายการนี้เป็นรายการบ้ายุครับคุณผู้ชมครับ ต้องถามคนดูแล้วว่าเพราะว่าต่อให้ตลอดนะจาก45เป็น1นาทีให้ไหมฮะ พี่ถามเองฮะถ้าเสียงไม่ดังพอผมไม่ให้นะครับ
ให้ครับ
เฮ้ย ให้พี่ถามไม่ได้ให้พี่อนุมัติเฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยเอาจาก45วิเป็น1นาทีเอาไว้ครับเอาถาม
จาก45วิเป็น1นาทีให้เอาไหมครับ
ให้ไหมฮะ1นาที1นาทีสำหรับพี่สันตินะครับแต่แม่นๆอย่างนี้ผมคิดว่าครึ่งนาทีก็น่าจะรู้ผลแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับตัวผลิตกระสุนนะฮะประจำที่ครับ1 2 3ไปครับตอนนี้เวลาเดินโอ้โหช่วยกันกินด้วยนะฮะรวมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้กินกันจนร้อนในเลยทีเดียวนะฮะนี่ครับดูเม็ดแรกจากพี่สันตินี่เพชฌฆาตหน้าหยกของเรานะฮะดูเม็ดนี้ว่าเหลือหรือไม่เหลือหรือไม่แม่นด้วยนะฮะโอ้โหแต่กว่าจะขึ้นลำได้นะคุณผู้ชมนะเล็งอย่างละเมียดเลยโอ้โหพลาดไปครับคุณผู้ชมครับแหม่ลูกนี้ครับโอ้โหแล้วเม็ดสองมาอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่าคนกินเงาะทำหน้าที่อยู่นะฮะเม็ดที่โอเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะฮะเอาละครับผมคิดว่าโชคชั้นนี้ไม่น่าจะเหลือไม่น่าจะเหลือเอาละครับเวลาดีมากครับเวลาดีมากยังไม่ถึง40โอ้ช่วยกันกินใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยข้ามไปครับข้ามไปครับข้ามไปครับผมรอกดเวลาอยู่เลยนะครับตอนนี้45วินาทีผ่านไปแล้วนะฮะเร็วๆครับอีก15วิสุดท้ายลูกนี้ถ้าพลาดมีปัญหา นี่นี่ นี่ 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 เดี๋ยว คนยิงไม่เท่าไหร่ เยิ้มเลยนะฮะ เป็นกระสุนที่ perfect มากๆเลยนะนี่เตรียมง้างแล้วนะคุณผู้ชมครับและพี่สันติของเรานะครับสามารถพิชิตโชคไปได้นะครับจริงๆแล้วนี่ถ้าคนดูไม่ช่วยกันบิวนี่45วิอดเลยนะตอนนี้เป็น1นาทีทีนี้เรามาดูกันแล้วฮะว่ารางวัลที่พี่สันติจะได้ไปเป็นอะไรโอ้โหถ้าโชคชัดล้านนี่พี่อดิศักดิ์หงายท้องเลยนะฮะ3ชุดนะฮะและรางวัลที่พี่สันติได้ไปก็คือโชคชัดร้อยฮะโชคชัดร้อยครับ ขอเสียงปรบมือพี่สันตินะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบอกแล้วว่าตอนนี้นะทุ่งสงนะทำสถิติแล้วเกมแรกชนะเลย1ชุดแล้วนะครับพี่อดิศักดิ์ครับพี่อดิศักดิ์ถือไว้นะฮะ เตรียมหนีแล้วนะฮะเตรียมหนีแล้วนะฮะพี่อดิศักดิ์ถือไว้นะครับ1ชุดแล้วนะครับพี่สันติจากร้านอะไรครับพี่
ร้านนิติเซ็ตเทลไลท์ครับ
มีบริการอะไรบ้างที่ร้าน
จานดาวเทียมครับ
จานดาวเทียมอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะตั้งอยู่ที่
ครับ อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เบอร์โทรสักน้อยหนึ่ง จ้ะ
0812701033 ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวดูเกมหน้ากันจะเป็นอย่างไรทำสกอร์ไปได้หรือเปล่าตอนนี้สถิติสวยหรูมากนะฮะวันนี้ผมกับพี่สันติและเพื่อนช่างภาคใต้ทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ